เขมรสิ้นสภาพชาวโอร์เสม็ดไร้น้ำกินน้ำใช้ค่ะ เจอทหารไทยตลบหลังแสบ ยึดแหล่งจ่ายน้ำเน่าทั้งเมืองแล้วนะคะ จากกระแสข่าวในสื่อสังคมออนไลน์ของกัมพูชา ที่ระบุว่าชาวบ้านในพื้นที่โอร์เสม็ดต้องเผชิญปัญหาขาดแคลนน้ำกินและน้ำใช้ โดยมีการกล่าวอ้างว่าสาเหตุเกิดจากทหารฝ่ายไทยนี่แหละค่ะ เข้ายึดพื้นที่บริเวณแหล่งจ่ายน้ำตามแนวชายแดนทำให้ไม่สามารถสูบน้ำมาใช้ได้ตามปกติ โดยรายงานอ้างว่าหมู่บ้านดังกล่าวพึ่งพาแหล่งน้ำธรรมชาติ และระบบสูบน้ำใกล้แนวชายแดนเป็นหลักค่ะ เมื่อเกิดความตึงเครียดด้านความมั่นคงในพื้นที่ จึงมีข้อจำกัดด้านการเข้าถึงแหล่งน้ำ ส่งผลให้ประชาชนบางส่วนค่ะ ต้องซื้อน้ำจากรถบรรทุกในราคาสูง หรือเดินทางไกลเพื่อหาน้ำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ จนถึงขณะนี้ค่ะ ก็ยังไม่มีแถลงการณ์อย่างเป็นทางการจากหน่วยงานรัฐของทั้งสองฝ่าย ที่ยืนยันข้อกล่าวอ้างดังกล่าวอย่างชัดเจน ขณะที่นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงค่ะ มองว่าในพื้นที่ชายแดนที่มีข้อพิพาทหรือการตรึงกำลังนั้น มักมีการเผยแพร่ข้อมูลหลายด้านค่ะ ซึ่งจำเป็นจะต้องมีการตรวจสอบจากแหล่งข่าวทางการก่อนสรุปข้อเท็จจริงนะคะ ผู้สังเกตการณ์ในพื้นที่ระบุว่าปัญหาน้ำอาจเกิดจากหลายปัจจัย ทั้งสภาพภูมิประเทศ แหล่งน้ำตามฤดูกาลที่ลดลง รวมถึงข้อจำกัดการเข้าถึงพื้นที่ในช่วงสถานการณ์ตึงเครียด ไม่ใช่เฉพาะประเด็นทางทหารเพียงอย่างเดียวค่ะ สถานการณ์ดังกล่าวสะท้อนถึงความเปราะบางของชุมชนชายแดน ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากความขัดแย้งระดับรัฐ ไม่ว่าจะเป็นด้านการดำรงชีพ ทรัพยากรพื้นฐาน หรือความเชื่อมั่นของประชาชนในพื้นที่ค่ะ ขณะเดียวกันภาคประชาชนก็เรียกร้องนะคะ ให้ทั้งสองฝ่ายเร่งหาทางออก เพื่อไม่ให้ประชาชนต้องเผชิญผลกระทบด้านมนุษยธรรมเพิ่มเติม ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะสำนักข่าว TFA ขแมค่ะ ได้รายงานว่าชาวโอร์เสม็ดขาดแคลนน้ำ และต้องค้นหาน้ำเพื่อใช้ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเขตชายแดนบางแห่ง ในชุมชนโอร์เสม็ด เมืองสมทรง ที่จังหวัดอุดรมีชัย บอกว่ากำลังประสบปัญหาขาดแคลนน้ำค่ะ เนื่องจากทหารไทยเข้าควบคุมสถานที่จ่ายน้ำต้องไปซื้อน้ำ แล้วขนมอเตอร์ไซค์มาใช้ค่ะ ในขณะที่ประชาชนบางคนนะคะ ต้องซื้อน้ำที่ขนมาขายด้วยรถยนต์ ขณะที่ทางเพจอาเซียนมองไทย ได้โพสต์ข้อความและคลิปเมื่อวานนี้ ระบุว่าภาพความเสียหายของเมืองชายแดนโอร์เสม็ดเทศบาลสำโรง ที่จังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชาค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามช่องจอมที่จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันเมืองโอร์เสม็ดของกัมพูชานะคะ กลายเป็นเมืองร้างเรียบร้อยค่ะ ธุรกิจคาสิโนและสถานบันเทิง พังย่อยยับ ไร้ผู้คนไร้นักท่องเที่ยว ไร้การขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ ไฟฟ้าดับด้วยค่ะ และด่านชายแดนไทยกัมพูชาถูกปิดถาวร ภาพเมืองที่เห็นเป็นฝั่งกัมพูชาทั้งหมดค่ะ ไทยหันหน้าเข้าไปที่ฝั่งไทย ซึ่งเป็นเนินเทือกเขาพนมดงรัก ส่วนฝั่งไทยค่ะเป็นป่าทึบไม่มีตึกพวกนี้ ต้องขับรถเข้ามาป่าอีกราว 2 กิโลเมตร จึงจะเจอช่องจอมค่ะ